Eller, vi kan vente her, ok?
โอ้ป๊าป๊าได้อะไรมาให้หนูหนูนะป๊าป๊าได้อะไรมานะโอ้ยเธอกลัวสิ
Uten sukker.
อืมโอ้ป๊าป๊าได้อะไรมาให้เด็กๆนะ อะไรนะอะไรในกล่อง นี่
Det er bare viskelær, det.
ว้าว
Oi! Viskelær?
Ja,
เอามันเดิน
Er det mulig?
viskelær.
โอ้ยอะไรเดี๋ยวเลยไหนดูสิ
Pappa, hva er det?
กระเก๋า
Nei, nei, det er mandelsmør. Det mangla mye sjokolade.
ว้าวป๊าป๊าซื้ออะไรมาให้เด็กๆนะโอ้โห ของกินเยอะแยะเลย
Det er fem. Det
ว้า
Det er i hvert fall fem.
ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาพักเบรกกันจ้ะ
สวัสดีจ้า
พักเบรกกันค่ะมาเลย
พักเบรกจักหน่อย
เช็ดมือก่อนพี่ว่า ดาเปียก แล้วเขาก็จะเอา
<laughs> พักเบรก
เอาเห็ดใส่ตะกร้านะจ๊ะ
อืม
เช็ดมือหน่อยพี่ว่าห่ออะไรมากิน
ลูกสิ้น
พี่ว่าห่อลูกชิ้นมากินแต่พี่ว่าพอได้กินเขาตั้งได้ไหม ตั้งไม่ได้ เอาเสียบไป เดี๋ยวบอกเอาเสียบลงแถวรูรูนั่นแหละ
เสียบลงรู
จ้ะนั่นแหละ
เออเพราะพี่ว่าจะหยิบไม้มาพี่ลืม
ไม่เอาไม้เลือกเสียงจ้ะไม้แถวนี้ก็ได้ไม้ธรรมชาตินี่แหละดีที่สุด
อะไร ดอกอะไร
เห็ดดำแท้มาจ้ะ
อุ๊ย สวัสดีจ้า
นั่นแหละได้ feel ดี
ฮะ
<laughs> นั่นแหละได้ feel ดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาจิ้ม
อุ๊ย โอ้โอ้สิหงายเงิบ
นั่งนั่นแหละ
อ้าว
ฮะ
โอ๊ย เดี๋ยว มันเปียกดาก
เปียก กะวาอยู่ เอานี่จีละเอาวางไว้ เอาถุงนูไหม
อ้าเปียกก้น
อันนี้สวยแม่คืนนะเพื่อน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  เอาถุง
นั่งก่อนด้วยค่ะ
อืมมาจ้ะ โอ้ยพี่วาได้เยอะนะเนี่ย
โอ้หนักนะนะ
หนักเลย อืม
คุณน่ะคุณเอาโดนัทมากินป้าไก่มากินก่อน
มานี่ค่ะลูกชิ้น
ป้าไม่ได้เอาน้ำมาด้วย
ชิ้นพี่วา ป้า
เอาน้ำขึ้นมาป่ะ
เอามา
ผัก
อืมเอามาให้ยังหอม
ลูกสิ้น กินกับลูกสิ้น
อ๋อ
อุ้ย
ฮะ
เป็นตาน่ารักตาน่ากิน เอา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  มาป้าก้อยกิน
นี่ไงคะโอ้โห
โอ้ย
โอ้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 
จะไม่ได้กินละ
ดู
ซีออสกินเนี่ย
ดูสิคะ
<laughs>
หัวฟูเลย
<laughs>
หัวฟู
เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็จะขึ้นป่าข้างบนแล้วก็ลง
หัวฟูฟ่องค่ะ
แล้วก็เก็บลงมา
มีพจมานมาด้วยวันนี้โอ้โหน่ารับประทานค่ะ
ก็จะมาสี จะมา
มานำ
<laughs>
สีมาเลย
อาหารมาวันนี้โอ้โหเขาเก็บกันสวยๆของป้าอยู่ข้างล่างโอ้ยของใครสวยจังเลยหนังไก่
ของหนู หนูได้รอบสุดท้าย
โอเคค่ะเรากินกันเลยค่ะเพื่อนๆ
มาจ้ะมา มาค่ะพี่น้อง
มาจ้า
ชิมชิมชิม
กินลูกสิ้น
ลูกชิ้น อันนี้ลูกชิ้นอีกอย่างลูกชิ้นปลาทอด
ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นเนื้อป้าก่อยกินเนื้อปะ
กินคือหมดทุกอย่างอ่ะ
<laughs>
ยกเว้นขี้ขี้มัน โอ้เขา
ยกเว้น
อู้ตาโอ้ขอโทษ
มานั่งตรงนั่งตรงนี้ อ๋อหนูนั่งตรงนี้ก็ได้มามา
ไอ้ป้านี่เป็นอะไรกับไอ้กล้องเขานะมาบังเขาตลอดเลย
มาเร็ว มาเร็ว
ป้าก็ตั้งกล้องป้ามึงสิ
ต้องหลังการถ่ายทำ
เราจะได้กินเข้าไปกันหมดแล้วเพื่อนๆป้าเก็บ
เมื่อหลัง
เย้
ถ่ายทำ เมื่อหลังการถ่ายทำ
หืม
เมื่อหลังการถ่ายการถ่ายทำ
<laughs>
โหนี่เขาไปเอาไม้จากไหนมาเนี่ยคือดีดี
นี่ไงนู่น
เพื่อนดูไม้เนี่ยกิ่งเอากิ่งไม้มาทำเป็น ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ
ไม้จิ้ม <laughs> นั่นแหละ ดูกล้องแต่ละกล้องสีไม่เหมือนกันเลย
อืม
ใช่ไหม อันนี้สีจางอันนี้สีเข้มไปอันนี้สี
อืม ก็หาว่าปะ
อืม
ปรับปรับอัตโนมัติ
อืม แซ่บเนาะ
อืม
มาค่ะเพื่อนๆ
ฝนหยุดตกพอดีเลย
อร่อยน้ำจิ้ม
อืมทำเองเหรอ ผสม
ผสม ผสมน้ำจิ้มไอ้นั่น น้ำจิ้ม ลูกชิ้น แล้วก็น้ำจิ้มอ่าอะไรนะสุกี้
อืม
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
เราไปเก็บเห็ดกันต่อเลยจ้ะเด้อ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่น้องมาค่ะ ต่อกันเลยนะคะเนาะตีเก็บอัดให้ ช่อง A Diary นะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้น้องน้องน้ำจ้าตีก็จะเอาคลิป เห็ดนะคะไปผสมกับคลิป กิจวัตรประจำวันของเด็กๆนะคะ ว่าพี่น้องได้เบิ่งหลากหลายแน่จักหน่อยจ้ะ อุ้ย ติดติดติด นั่นสินะจ๊ะ ฝนมันก็ตกห้าวฟ้าก็ฟ้า หัวแตกมืด ตรงนี้ใกล้ถนนด้วยจ้ะเด้อด้านนี้เป็นถนนเป็นบ้านคนจ้ะ บ่ได้ไกลจากหมู่บ้านค่ะ เด็กๆป๊าๆมากก็ ม่วนมีความสุขกันจ้ะ ก็เลยปล่อยเพิ่นอยู่กับลูกเพิ่นจ้ะพ่อใหญ่เนาะ ดีก็ให้เพิ่นพักผ่อนนะคะ กลับมากะ เห็นลูกเห็นเมียกะ สิชวนเข้าป่าเลยก็บ่ได้นะ ได้พักผ่อนก่อนจัก มื้อหนึ่งสองมื้อจ้ะ อยู่นี่พี่วา เต็มแล้วเหรอ เต็มแล้วบ่ เต็มแล้วก็ กลับ แล้วหนูเอานี่ก่อนหนูก็จะกลับละ เก็บคลิปให้เด็กหน่อยนึงหน่อย โอเค ใช่ไหมเนาะ ลายอีดีจ้ะเห็ด เห็ดดำแม่ นี่ค่ะ ฮะ หนาวแล้วใช่ไหมล่ะ ตีกับบไดทุกดอกด้วยจ้ะเพราะบางดอกมันก็สิเริ่มเสียไปแล้ว สะใจมากป้าบอก จ้า จ้าขอบคุณมากป้า เราเห็ดหนังแกะที่จะให้ป้าแล้วกลับบ้านนะจ๊ะเด้อ เราไปเห็ด เมนูเห็ดเล่าค่ะ โอ้ยเยอะแยะไปหน่อย เยอะแห้งจ้ะ เราตีเต็มตะกร้ารกลับไปแล้วจ้ะ จบปีพี่นี่เนาะ ที่คลิปลูกจ้ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ สัตว์ยาง สัตว์เป็นยางเหยียบ จ้ะ ว้าย หลายแฮงพี่น้อง คลิปลูกตีกับสิบนาทีก็พอจ้ะ บ่เอาโดนเนาะจ้ะเนาะ สิบนาทีหรือห้านาทีก็ว่ากันไปจ้ะ หลาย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  หลายแฮงพี่น้อง อยู่ที่มาเก็บดอกจั่งซี้ค่ะ มันอันดี มันแข็งดีจ้ะ จ้ะ ถือว่าแกอารมณ์ดีดีจ้ะ มากับแกกับม่วนดีค่ะ จะบ่ร้องจังหยัง สนุกเฮฮาจ้ะ เฮ็ดคลิปกับพี่ว่า อู้ ย่างขึ้นเด้พี่น้อง จ้ะ กระดอกสวยสวย ฝนหยุดตกแล้ว ดีแล้วจ้ะ เห็ดเยอะๆพี่บาเอ้ย เห็ดเยอะมากเลย เห็ดตั้งไก่ก็ดอกสวย จ้ะ จะเต็มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เต็มตะกร้าแล้วก็จะไปค่ะ หอบแล้ว หอบแห้งๆแล้วจ้ะ หืม ฮะ อ๋อ รอดมา
ฮัลโหล
คุณนะ
อ้าวบักหลายเนี่ย
ใช่ปะเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บ เอานี่ก่อน นั่งรออยู่หันละ ปลาแล้วเดี๋ยวหรอติ
ฮะ
ปลาแล้วเดี๋ยวหรอติ
มาแล้วละ
ปลาเขาจะไปละ เก็บอีกตรงนั้นหน่อยก็ไปละ ไปเอาใส่เลย
ป้าทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
อืมมันเยอะ วันหลังเราก็มาใหม่ เอาหิมะไม่ลงก่อน
ใช่
ไปดีกว่าไปนู่น ไปแล้ว เออนั่นแหละ นี่นี่ข้างหน้านี่เอาให้แน่เออ
โอ้ยหัก
อืม ไป
อ๋อ <laughs> ขนาด
เก็บตรงนี้เขาจะไปแล้วเด้อจ้าเด้อ
ขนาดขนาดซีตาได้เนี่ย
เออเอาเก็บ เก็บตรงนี้เราก็จะไปแล้วนะจ้าเด้อ ให้ว่าเก็บให้
โอ๊ยโอ๊ย
แล้วก็แกเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะออกไปเลยค่ะเด้อ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวค่อยๆมาพอกัน มือหนานะจ๊ะ ตีกระทยอยลงให้มือละคลิปที่เก่าแล้วจ้ะ เนาะ
ฮึบ
มันละคลิป
อุ้ยนี่ดูดูดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ
อืมว้าวสวย
สีเลย
จะได้ดูกัน
ฟินฟินนะจ๊ะ
นานๆ อืม ไปเอาแล้วค่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้จ้าสวัสดีค่ะ